รีวิวรถลูกค้าหน่อยครับ คันนี้ลูกค้า ก็จัดเต็มเหมือนกันนะครับ ปัญหา เรื่องรอบเดินเบา หรือปัญหาเรื่องระบบไฟจานจ่ายนะครับ ลูกค้าก็มาอยากจัดเต็ม อยากจัดแบบว่าใช้ยาวๆนะครับ ก็ยินดี ทำให้นะครับ ยินดีให้คำปรึกษานะครับ อันไหนดีก็บอกว่าดี อันไหนเสียก็บอกว่าเสียนะครับ เดี๋ยวมาดูหน้าห้องเครื่องกัน เครื่อง 4G15 หัวฉีดเกียร์ออโต้นะครับ ดูนะครับ สายหัวเทียนกับหัวเทียน 1 ชุดนะครับ แล้วก็ คอยแยกนะครับ ลูกค้าแบบว่า อยากจบแล้วก็คันนี้มันมีอาการสะดุดมาด้วยนะครับ อาการสะดุดนะครับ เปิดแอร์เข้าเกียร์แล้วมีอาการสะดุดนะครับ แล้วก็ มีกองเบนซินนะครับ กองน้ำมันเบนซิน แล้วก็จัดชุด vacuum ล้วนเต็มระบบนะครับ ชุด vacuum แล้วกองเบนซิน หัวเทียน สายหัวเทียน คอยแยกนะครับ คอยแยก ผมก็ได้มาลอง ขอลูกค้าลอง test สักหน่อยนะครับ ว่ารถยังมีอาการสะดุดอะไรไหมนะครับ จะได้แก้ไขหรือว่าจะได้มาปรับจูนรอบเครื่อง ให้มัน พอดีนะครับ เข้าเกียร์เปิดแอร์นะครับ เดี๋ยวผมก็ได้ลองขับสักพักแล้วครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ เข้าเกียร์เปิดแอร์รอบก็นิ่งดี เดี๋ยวไปดู ตอนสตาร์ทเครื่องกันนะครับ ว่ารอบอยู่เท่าไหร่ เข้าเกียร์เปิดแอร์อยู่เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวมาดูในห้องโดยสารกัน ลองมาสตาร์ทเครื่องดู คันนี้ถือว่าสีสวยนะครับ คันนี้สีสวยลูกค้าเพิ่งทำสีมานะครับ แล้วก็ ใส่ล้อแม็กสวยๆมานะครับ ล้อแม็กพร้อมยางสวยสวยสวยเลยครับ หล่อๆเลยคันนี้ ถือว่าทำสีได้เนียนมากนะครับคันนี้ ท่อเดิม ท่อยังเดิมอยู่นะครับ แนะนำ เวลาเปลี่ยนท่อเกียร์ออโต้ ศึกษาดีๆนะครับ อย่าเอา ท่อโล่งมาใส่นะครับ มิฉะนั้นแล้วรถจะวิ่งไม่ออกนะครับ ก็มาดูกัน สวยๆนะครับ ทำสี ใช้ได้ เดี๋ยวมาสตาร์ทให้ดูกัน ว่า ทำรอบเครื่อง ใส่ vacuum เต็มระบบเข้าไปแล้วเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ใส่ คอยแยกก็สตาร์ทติดง่ายดูกันเอานะครับ สตาร์ทติดง่าย สตาร์ท ติดง่าย รอบก็ปกตินิ่งๆกันไปนะครับ เปิดแอร์ รอบก็นิ่งนะครับ เข้าเกียร์ รอบก็นิ่งปิดแอร์ เข้าเกียร์รอบก็ได้ประมาณนี้นะครับ ก็ปรับจูนให้ลูกค้าได้ประมาณนี้ มันจะไม่ไปไหนละ นะครับ ถ้าจะให้นิ่งกว่านี้ผมไม่ได้ใส่กล่องหน่วงนะครับ ถ้าใส่กล่องหน่วงเวลาคอมแอร์ตัดต่อจะเนียนกว่านี้นะครับ ก็ได้ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเค หลังจากนั้นก็มาลองขับว่ารถมีอาการสะดุดอะไรไหม ช่วงเปลี่ยนกงเปลี่ยนเกียร์ว่ามีอะไรผิดปกติหน้านี้ไหมยังไงครับ ก็ต้องลอง test นะครับ ก่อนส่งให้ลูกค้า ช่วงชะลอเป็นยังไงนะครับ จะได้รู้จะได้ บอกลูกค้าได้นะครับ ว่ารถมีอาการสะดุดไหม ก็ขับดีนะครับ ไม่มีสะดุด นะครับ ก็ลองขับในหมู่บ้านก็ขับดีไม่มีสะดุดเกียร์ก็เปลี่ยนปกติ อัตราเร่งก็ดี รอบเครื่องก็เดินได้นิ่งนะครับ ถ้าสะดุดเราจะได้แก้ไขให้ลูกค้าได้ ว่าเครื่องมันสะดุด นะครับ ตอนนี้ก็ไม่มีอะไร จะได้ส่งลูกค้า รอบเครื่องก็นิ่งดี ถือว่าปกติแล้วครับ